สวัสดีครับผม สวัสดีตอนบ่ายๆนะครับ สวัสดีขอต้อนรับสู่สายบุญ Family นะครับผม ตอนนี้มาดูกัน ว่าเขาทำอะไรกันมุมนู้นนะครับผม โอ้ยมาแล้วก็เห็นเลยนะครับผมกลับมา
เดินเสื้อดำนี้
นี่ โอ้ยติดเหลืองอีกแล้วอะ เสื้อเหลืองอะ เฮ้ยนะฮะติดเหลืองเลยนะครับผมเนี่ย
เอาว่าถอพึ่ง
<laughs> ติดเหลืองนะฮะเสื้อเหลืองนะครับผม
นอนคนละห้องจะหาลูกได้
เอ้า สู่เจ้ามายกกันตอนไหนเนี่ย ค่อยมาไม่ทันเลย
พี่หันหลังให้แป๊บเดียวยกตาม
ยกแล้วใช่ไหมโอ้โหไม่ให้เตรียมกันเลย
นี่ก็เป็นลักษณะงานของคนไม่รักดีนะครับ
หันหลังให้เซตละ3ต้น
แป๊บเดียวเองเพิ่งเดินกลับมาเมื่อกี้นะครับ เอางี้เลยพี่ เอาตาเล็งเอาเลยเหรอ
ใส่แว่นตาแดงๆ
นี่นะนั่งร้านมาตั้ง
ที่แมง แมงอยู่ในขี้ควายเหรอ
เอาไม่
โอ้
แมงจุจี้ใหญ่นะ
นั่งร้านต้องไม่ได้ขยับได้นะ
อ๋อไม่ได้ใช้นั่งร้านเลย
นะครับจะรัดคอ
ใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับผม
ให้พี่
ระวัง
นั่งร้านสักตัว
เนี่ยนั่งเหล็กแล้วโค้งนะ ครับผมนี่ เมื่อกี้ที่แอดบอกว่าเขาจะยกเสา
มา ใส่ไปนี่
ยกไปแล้ว
อีก3ต้นนี่ก็ เชื่อมรัดเลยเป็นบ่ครับรัดคอครับ รัดคอแล้วก็ปั๊บตีนเอาเนาะ ง่ายเนาะครับตั้งเบิ้มระวังเบิ้งตั้งเบิ้มดีๆด้วยครับ แบ
โอ้สั่งไงผ้าอีก
บยังแตกนะครับตั้งเบิ้มนะครับ
ฮะ
แต่เหตุผลมันก็ ใช้ได้อยู่ครับ
อ๋อมันไม้น้อย
ถ้าแบบ
แล้วเอารถไถมาทำไมยัง
น้อยนี่ปูนน้อยคานนะ
เอามาฮะ
เอารถไถมายัง
เอามาจอด นี่ละ
นั่งร้าน
เป็นนั่งร้านนั่นล่ะ
ว้าว รถไถเป็นนั่งร้านเฮ้ยมาดูกันครับผม จะเอารถไถมาเป็นนั่งร้านได้ไง คิด มีไอเดียดีๆด้วยนะครับ นี่ครับผมมาดูครับผมมาดู ว้าวนะฮะแปลกดีนะครับแปลกแต่จริง อย่าซนเสาด้วยมันสลับข่อย <coughs> นั่น ตกหลุมไม่ห้องนี่ ไหมนี่ ห้องเลยฮะห้องเลย เอารถไถมาทำนั่งร้าน สันติเบิ้งครับมาดูฝีมือเขานะครับเห็นไหมนะ เอาไงนะฮะ ระวังตกหลุมเด้อ
โอ้ยมึงเด้อ
เอา
เจ้าบุญอยู่ห้อง
อันนี้เอาอ้อยมาตั้งเสาเอกแล้ว
เสื้อดำเนี่ยกิน
<laughs> นึกว่าเอาอ้อยมาตั้งเสาเอกนี่ครับที่บ้านนี้น้ำเปิดทิ้งอย่างนี้นะครับ เพราะไม่เปิดก็ไม่ได้มันจะล้น <laughs> ก็เลยเปิดทิ้งอย่างนี้
ทำอะไรครับเนี่ย
น้ำมาจากภูเขานะครับ เอา
โอ้โห
ยกด้วย
หันไหน
เสือ
โอ้ยยกเลย เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ก็แบบนี้เลยครับ
เอางี้เลย
ไปอยู่
รถ
โอ้รถยกตั้ง4 คัน
มือถึงเหรอ
ถึงบ่ อ๋อถึงนะครับ
มันถอยเข้ายากครับ
ถ้าไม่ถึงยังไงก็ไปเอานั่งร้านเวทีหมอลำเรานะ
โอ้ไม่เป็นไรครับ
ถ้าจะเอาเวทีหมอลำ มีเป็น20-30 ชุดนะนั่งร้านหมอลำน่ะ
ไปส่ง
เอาคันไปส่งเนาะ <laughs> บ่มีรถไปส่ง
ขึ้นแล้วบอลเราหาระดับน้ำหนักเราหาน้ำทิ้งน้ำหลังบ่
ก็ได้ไม่เนี่ย
ที่จังเชื่อม
บอกเนาะ
ขึ้นเลยก็ได้
เชื่อมแล้วก็วัดหัวมัน
วัดหัวมัน
เตะไปเนาะ
เดี๋ยวเตะไปเอา เอาเราเมื่อ
นี่ก็เลยตัดโอ้
เป็นตะข่ายเนี่ย
อันละ200
ร้อยเดียว
ฮะ
คือมีเธอส่งไป
40 บาท
อ่ะมาดู
ว่ามัน
อ๋อนั่งร้านเขานะครับมันก็
อันร้อยนะร้อยนะร้อยมาเอาตัง
เป็นรถไถนะครับผมเป็นรถไถ เอาย้ายสายไฟ
มันแขนตรงทางนะทางมันนายโยนะเทียบหนึ่ง
เก่งไหมมันสาบมันผสมปูนให้นะ ถูกสาบเพื่อเดียวได้การเลย
วันนี้ต้มไก่อร่อยมากช่างเดียว
เจ้าก็กินน้ำเขาดิ
โอ้ยแซ่บหลาย
ไอ้คนที่ชอบสิกินอยู่ไม่ได้กิน
คนที่เจ้าสีกินบ่ได้กินเลยดิ โอ้ยต้มไก่แล้วมื้อนี้
คนบ่ชอบ
ต้มไก่บ้าน
จ้างมาใส่ได้กิน
ต้มไก่บ้านหรือไก่พันธุ์
เฮ้ยไก่บ้านเลย
ไก่บ้านเลยบ่โอ้ยไก่บ้านนะใส่ใบมะขามอ่อนนะครับผมใส่ข่าอ่อนๆโอ้สุดยอดเลยครับ
ห่างตัวไงนะ
ตัวเป็นร้อยตัว100ก็ถือว่าถูกนะ100อ่ะ
ค่อยว่า
เขาขาย120
แจ้งตำรวจจับมึงขายเลขหมื่น ปกติมันขาย150มันขาย100
อ๋อมันก็เลยได้ถึก
แช่แล้วมัน ใกล้มันแก่อยู่แล้วเนาะ
ถ้าได้ไก่สาวกำลังไข่นะ
แต่ว่า แช่แข็งไว้
สาวกำลังไข่มีรวงไข่อยู่ข้างในนะ
ใช่มีไข่ด้วยมีไข่ด้วย ยังนัวเลย
ตัวละพันก็ซื้อกิน
เอานี่ไปปิดแล้วโอเค โอ้ยนี่
ทางเดียวนะ
ช่างใหญ่เรา
นะครับ
ช่างใหญ่เรา นะครับว่าช่างใหญ่เราเป็นไงบ้างอาการ
โอ้
โดนเข็มสอง
อยู่ครับ
ไปฉีดแต่เขานะเขาฉีดแล้วเป็นไง ฮะ ต้องขอสัมภาษณ์ความรู้สึก
ยาพารา2 เม็ดแล้วค่อยชั่วเหงื่อนะครับ
เป็นคนฉีดแต่เขานะตัวเองเนี่ยพอว่าโดนเขาฉีดแล้วเป็นไอ้ตาดงตาแดงนะครับผม มีตาดงตาแดงนะฮะ แต่ตอนฉีดเขาเนี่ยว่าตัวเองเนี่ยเอ้ยนะฮะ
นั่นแหละ
เล็กๆลีนะแต่โดนเขาฉีดนี่น่าเศร้านะ นะใช่ไหมหรอ ตอนฉีดเขานี่ดีไอ้ยิ้มละลิกละลีนะ แต่โดนเขาฉีดนี่น่าเศร้าเนี่ยดูหน้าดูหน้าดูหน้าตา <laughs> นะครับผมเอาไม่มีอะไรมากนะครับขำๆนะครับช่วงบ่ายนะฮะ ช่าง เฮ้ยเหลือ3 เสาอ๋อเสาหน้านะ ระวังดีๆเด้อไฟดูดเด้อช่างนะ มันเป็นคือรอยจารึกบนฝาผนังเด้อ เด็กซนนะเด็กซน
ชื่อมะแกงว่าแกงสิหวาน
เดี๋ยว ปูนยังก่อไม่เสร็จแล้วเขียนแล้ว
ครับ
เช้า
แกงสิหวายเนาะ
เอานี่คืออ้อยนี้เอามาให้พี่อ๋อหรือว่ามันขึ้นเสาเอกเนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
เฮ้ยข้างนี่นี่
อ้อย ฮะ อ้อยช้าง <laughs> เอามาจากไหนไม่รู้นะอ้อย
ผู้ใหญ่นิ่มใส่งอนผมมาที่ไรผมไม่กินของแกสักทีเลย
ไม่ใช่
มาเลย
เขาฉีดวัคซีน
อ๋อพี่นิ่ม
ใช่ เขาช่วงนี้เขาเห็นกำลังแห่ฉีดวัคซีนกันอยู่
นี่มาเบิ้งเทพปุ๊
เห็นไหม
โบสายไฟมันเกี่ยวเดียว
เอาใส่ไปมันมีเกลียวเดียว เช็ดโบโบแล้วบ่ อยู่ในห้างอะไรอยู่ในปักนะมันตกน้ำ เอาไข่ควงทอดเอาไข่ควงทอดทอด มันแตะโบโบพอน้ำมันเป๊ะ ระวังแดระวังแด ระวังหน่อยนิดนึง
ค่อยต่อยาว
มันต่อยาวพูด โอ้ ช่างนี่เอ้าก่อสามเพิ่นบ่นี่ช่างวัยรุ่นก็มีโอ้เขาเป็นงานตัวนี่ อ๋อผู้ช่วยก็เป็นงานนะครับไม่ใช่แต่งานในของงานหลวงอย่างเดียวนะครับผม ฉาปงฉาปูนก็เป็นนะครับผู้ช่วยเนี่ย
ดูแล
นี่ครับ เขาบอกว่า ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับกวนบุญ จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะฮะ ชาวบ้านเขาก็ยิ้มแย้มนะครับผมFC ที่เขาเห็นภาพที่ออกไปนะครับเห็นชาวบ้านเขายิ้มแย้มนะฮะ
ส่งมือหนึ่งมาเลยได้
ส่งผู้ใดล่ะ ช่างเบิ้มโอ้ยค่อยผ่านงานที่บ้านค่อยไม่เรียบร้อยช่างเบิ้มน่ะ ช่างใหญ่แล้วเขาบอกว่าคนอื่นผมไม่เอาผมเอาช่างเบิ้ม เพราะว่าผ่านการตรวจสอบมาเรียบร้อยผ่านกอะไรนะกบวงกววอะไรกกกนนอะไรเรียบร้อย <laughs> นะฮะ ก็ผ่านงานมาเรียบร้อยนะครับก็เลยไปเป็นที่ไว้วางใจนะฮะ
นี่ก็เป็น
แล้วก็เขาเลยนะเราทำทุกสิ่งทุกอย่างไปนะครับชาวบ้านเขามีส่วนร่วมแล้วก็ เขาเป็นมีเห็นรอยยิ้มของเขานะครับในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว เราก็ดีใจนะฮะพอไป คุกคีกับชาวบ้านแล้วชาวบ้านเขาสาธุนะฮะ ขอให้เกิดขอให้มีในหมู่บ้านของเขานะฮะเราดีใจนะฮะ ทุกส่วนร่วมขนาด ทุกคำสาธุที่ FC ให้มานี่ก็โอ้ยเราแทบจะไม่ต้องกินข้าวกันเลยนะเดี๋ยวนี้ กินข้าวสองมื้อก็อิ่มนะครับผมมันอิ่มอกอิ่มใจนะฮะ
ไม่กินข้าวเย็นเลย
จริงๆนี่เรื่องจริงพี่เจ๋อ
ไม่กินข้าวเย็น
มันแบบว่ามันคือมันเหมือนเราอิ่มทิพย์นะ นี่เรื่องจริงนะ ข้าวน้ำข้าวปลาเนี่ย กินเล็กๆน้อยๆเราก็เหมือนอะไรมันดนให้เราไม่อยากอ่ะ นะครับผมมันก็ดีนะครับหุ่นเราจะได้เพรียวลง พุงมันก็จะได้ลดน้อยลงนะฮะนี่เรื่องจริงนะไม่ได้แบบว่าเรารู้สึกจริงๆนะฮะไม่ต้องแบบว่า ให้แบบ แสดงออกมาให้ใครเห็นนะก็คืออาการอิ่มอกอิ่มใจนะฮะหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วนี่ทุกอย่างเหมือน FC บางท่านบอกว่าเหมือน เนรมิตเอาเลยนะบางคอมเมนต์นะครับ FC บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนี่มันเหมือน เนรมิตเอาเลยคือบอกว่า สิ่งไหนที่ขาดสิ่งไหนที่ยังไม่ได้นะครับมันก็ เกิดขึ้นจริงเกิดขึ้นมาจริงเดี๋ยวเราเห็นภาพจริงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมแล้วก็ฝากดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ